ถ้าถามถึงหมู่บ้านในฝันของหลายๆคน คงเป็นไปไม่ได้เลยครับที่จะไม่มีชื่อหมู่บ้านสะปันแวบขึ้นมาในหัว บอกได้เลยครับ หมู่บ้านสะปันอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน เป็นหนึ่งสถานที่ที่ควรมาสักครั้งหรือหลายๆครั้งในชีวิต มาผ่อนคลายกับบรรยากาศแบบ slow life มาสูดอากาศโอโซนชั้นดีให้เต็มปอด วันนี้เที่ยวไทยกันเราเลยพามาชม สิบ ที่เที่ยวหมู่บ้านสะปันอำเภอบ่อเกลือ ที่หากมาแล้วไม่ควรพลาด มาเริ่มกันที่แรก เป็นเส้นทางเดินทางจากตัวเมืองน่านไปยังหมู่บ้านสะปัน จุดเช็คอินแรกคือโค้งหมายเลขสาม ถนนเลขสามหรือโค้งเลขสามจะอยู่ที่ถนนเส้นที่จะเดินทางจากอำเภอสันติสุขไปอำเภอบ่อเกลือ ถนนเลขสามมีความยาวประมาณ สามร้อย เมตร ลัดเลาะขึ้นไปตามเชิงเขาที่รายล้อมด้วยป่าไม้ธรรมชาติโดยรอบ ซึ่งเมื่อมองดูแล้วช่วงถนนตรงนี้จะเห็นเป็นหมายเลขสาม มีความงดงามและสวยแปลกตา ซึ่งเป็นจุดเช็คอินที่นักท่องเที่ยวต่างต้องมาจอดรถถ่ายรูปเช็คอินกัน บริเวณก่อนถึงโค้งก็จะมีที่จอดรถรวมไปถึงมีหลักกิโลเมตรหมายเลขสามให้ได้เช็คอินกันด้วยครับ มาต่ออีกหนึ่งจุดเช็คอินสวยๆก่อนถึงหมู่บ้านสะปัน กับที่โค้งพับผ้า โค้งพับผ้าจะอยู่ช่วงเส้นทางทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดหนึ่ง สายสันติสุขบ่อเกลือตอนดอนมูลหลักลาย ช่วงกิโลเมตรที่ หกสิบสองถึงหกสิบสาม โค้งพับผ้าเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สวยงามมากครับ เราจะเห็นถนนที่โอบล้อมและรายล้อมด้วยเทือกเขา ถือเป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินชมวิวสวยๆ และได้พักรถยืดเส้นยืดสายไปในตัวครับ มาต่อกันที่ถัดมา เข้ามาในหมู่บ้านสะปัน หนึ่งคาเฟ่ที่โด่งดัง ที่หากมาหมู่บ้านสะปันแล้วห้ามพลาด ที่หยุดเวลาคาเฟ่ หยุดเวลาคาเฟ่เมื่อมาถึงแล้ว เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างหยุดกับบรรยากาศณตรงนั้น แวดล้อมไปด้วยทุ่งนาและโอบล้อมด้วยเทือกเขาสูง มีวิวและทัศนียภาพเทือกเขารายล้อมโดยรอบ แล้วมีอีกหนึ่งไฮไลท์คือวิวช่องภูเขา ที่เป็นจุดที่เหมือนทำให้ความรู้สึกที่หยุดอยู่กับบรรยากาศโดยรอบแล้ว มันหยุดลึกลงไปอีก เหมือนเวลานั้นหยุดหยุดทุกอย่างเอาไว้เลยจริงๆที่หยุดเวลาคาเฟ่
เรามาจะวิว อืมนะ วิวสวยจริง วิวสวย
หยุดเวลาคาเฟ่นั้นตั้งอยู่บนเชิงเขา ทำให้สามารถมองเห็นหมู่บ้านสะปันได้จากมุมสูง เห็นทุ่งนาอันงดงามภายในหมู่บ้านสะปัน มานั่งจิบชากาแฟสักแก้วพร้อมเค้กสักก้อน แค่นี้ก็ดีต่อใจมากๆแล้วครับ มาหยุดเวลาคาเฟ่แล้วเดินหรือขับรถขึ้นไปอีกนิด ก็จะพบกับวัดสะปัน ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน ขึ้นมาวัดบ้านสะปันแล้วก็มากราบสักการะขอพรพระภายในอุโบสถ หลังจากนั้นเราก็ออกมากราบสักการะขอพร พระพุทธรูปพระชัยมงคล ที่ประดิษฐานอยู่ด้านหน้าพระอุโบสถ ซึ่งพระพุทธรูปหันพระพักตร์ไปยังหมู่บ้านสะปัน ที่วัดสะปันจะมีอีกหนึ่งไฮไลท์ คือสามารถมานอนกางเต็นท์ได้ด้วยครับ หมอกในยามเช้าปกคลุมหมู่บ้านสะปัน เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยครับ แล้วคุณจะหลงรักหมู่บ้านสะปัน มาต่อกันอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่มาพร้อมกับน้ำในลำธารใสๆ มาฟังเสียงน้ำไหล ท่ามกลางบรรยากาศที่โอบล้อมด้วยหุบเขาที่สะพานสะปัน สะพานสะปันเป็นสะพานที่ข้ามผ่านลำน้ำว้า เป็นจุดเช็คอินที่มาผ่อนคลายกับเสียงน้ำในลำน้ำว้า มาชมบรรยากาศน้ำไหลใสๆ กับโอบกอดของหุบเขาที่โอบล้อมหมู่บ้านสะปัน เหมือนทำให้เรารู้ว่าเราเป็นหนึ่งจุดเล็กๆ ที่อยู่ในธรรมชาติอันงดงาม หมู่บ้านสะปันเป็นหมู่บ้านที่มีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ มีภูเขาแล้วก็ต้องมีน้ำตก เรามากันที่ต่อมาคือที่น้ำตกสะปัน น้ำตกสะปันเป็นน้ำตกที่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติขุนน่าน อยู่ภายในบริเวณหมู่บ้านสะปัน น้ำตกสะปันเกิดจากลำน้ำสะปัน เป็นน้ำตกขนาดกลางมีทั้งหมด สาม ชั้น ความสูงของน้ำตกชั้นที่หนึ่งสูง สาม เมตร ชั้นที่สองสูง ห้า เมตร และชั้นที่สามสูง หก เมตร โดยชั้นที่สามมีลักษณะเป็นสายน้ำไหลจากหน้าผาสองสาย ลงสู่แอ่งน้ำเบื้องล่าง น้ำตกสะปันมีน้ำไหลตลอดทั้งปี และมีความสวยงามตามธรรมชาติ สภาพป่าไม้บริเวณโดยรอบน้ำตกมีความร่มรื่นร่มเย็นสมบูรณ์สวยงามมาก น้ำตกสะปันชั้นสุดท้าย เดินเท้าเข้าไปเพียง สิบห้า นาที ซึ่งตลอดเส้นทางเข้ามายังน้ำตก มีความอุดมสมบูรณ์ร่มรื่นมาก อากาศดีบริสุทธิ์ สมกับที่อยู่ในหมู่บ้านสะปัน หมู่บ้านแหล่งโอโซนชั้นดี มาต่อกับอีกหนึ่งสถานที่เช็คอินในหมู่บ้านสะปัน ที่สะพานแขวนบ้านสะปัน สะพานแขวนบ้านสะปันหรือสะพานโบราณหมู่บ้านสะปัน เป็นสะพานไม้เก่าแก่ที่ชาวบ้านใช้ข้ามผ่านลำน้ำว้า ความยาวสะพานประมาณ แปดสิบ เมตร เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่จะได้มาสัมผัสวิถีชีวิตกับสะพานที่ใช้เป็นทางสัญจร เป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของชาวบ้านในหมู่บ้านสะปันในอดีต เขาว่ากันว่าหากมาสะปัน ไม่มากินขาหมูสะปัน ถือว่ามาไม่ถึง เราเลยต้องมากินขาหมูสะปันกันที่ขุนเขาทารารีสอร์ท ขุนเขาทารานั้นจะอยู่ใกล้กับทางเข้าหมู่บ้านสะปัน ขับรถจากทางเข้าหมู่บ้านสะปันเข้ามาเพียง สามร้อย เมตร ก็จะพบกับขุนเขาทาราอยู่ทางซ้ายมือ ขุนเขาทารานั้นจะอยู่ติดกับลำน้ำว้า โอบล้อมด้วยหุบเขา มาพร้อมกับบรรยากาศและแหล่งโอโซนชั้นดี ขุนเขาทารานอกจากจะมีที่พักแล้ว ก็ยังขึ้นชื่อเรื่องข้าวขาหมูสะปัน ที่ว่ากันว่ามาสะปันต้องลองไม่งั้นมาไม่ถึง นั่งรับประทานข้าวขาหมูสะปันไป พร้อมกับชมบรรยากาศสนามหญ้าเขียวๆภายในรีสอร์ท ลำน้ำว้าที่ไหลผ่าน น้ำใสๆ เสียงน้ำไหล และมี background เป็นหุบเขา สุดไปเลยครับ ซึ่งปัจจุบันนอกจากข้าวขาหมูสะปันแล้ว ก็ยังมีไก่ย่างสะปัน หากใครเคยลองไก่ย่างสะปันแล้วมาบอกแอดมินกันด้วยนะครับ มาต่อกับอีกหนึ่งสถานที่ที่เป็นที่พักบนเชิงเขาวิวสวยอยู่หน้าหมู่บ้านสะปัน ที่สองเมืองแคมปิ้ง สองเมืองแคมปิ้งหรือสองเมืองโฮมสเตย์เป็นที่พักที่ตั้งอยู่บนเชิงเขา อยู่หน้าหมู่บ้านสะปัน หันหน้าเข้ามายังหมู่บ้านสะปันที่บอกเลยครับ เป็นวิวช่องเขาหมู่บ้านสะปันที่สวยงามมากๆ ห้องพักของสองเมืองโฮมสเตย์นั้นมีหลายแบบ ทั้งแบบแคปซูลและแบบบ้านไม้ แต่บอกเลยครับ ทุกแบบจะได้วิวอันงดงามของหมู่บ้านสะปัน และมาสองเมืองโฮมสเตย์แล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาด ที่บรรยากาศยังตราตรึงอยู่ในใจแอดมินอยู่เลยครับ คือมาปิ้งหมูกระทะในยามเย็น พร้อมกับชมบรรยากาศวิวภูเขาสวยๆ อากาศเย็นๆ บรรยากาศแบบนี้สุดจริงๆเลยครับ นึกแล้วก็อยากไปอีกเลยครับ ไว้ต้องหาเวลาไปอีกแล้วครับ มากันสถานที่สุดท้าย เป็นสถานที่สำคัญและเก่าแก่ในอำเภอบ่อเกลือ กับที่บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขา บ่อเกลือสินเธาว์ภูเขาแห่งนี้เป็นบ่อเกลือโบราณและเป็นบ่อเกลือสินเธาว์ภูเขาแห่งเดียวในโลก ในสมัยหลายร้อยปีที่แล้ว นายพรานได้มาพบว่าน้ำบริเวณนี้มีรสเค็ม ความทราบถึงพระเจ้าผู้ครองเมืองน่าน พระเจ้าผู้ครองเมืองน่านเห็นว่าเป็นของดีต่อเมือง จึงยกขบวนใหญ่มาขุดบ่อเกลือ ให้ผู้คนได้นำมาต้มกิน ส่วนที่เหลือก็นำไปขายที่อื่น ปัจจุบันชาวบ้านยังคงต้มเกลือแบบดั้งเดิม โดยชาวบ้านนำน้ำเกลือที่ตักจากบ่อ มาต้มในกระทะ สี่ถึงห้า ชั่วโมงให้น้ำระเหย จากนั้นตักเกลือใส่ตะกร้า แขวนไว้เหนือกระทะ เพื่อให้น้ำเกลือไหลลงมาในกระทะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนน้ำในกระทะแห้ง จากนั้นจึงนำเกลือที่ได้ไปใช้หรือจำหน่าย หากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวก็อย่าลืมอุดหนุนเกลือหรือผลิตภัณฑ์จากเกลือ ที่เป็นของดีของอำเภอบ่อเกลือ ติดไม้ติดมือกลับไปใช้ หรือเป็นของฝากกันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หมู่บ้านสะปัน อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน มีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจ ทั้งธรรมชาติภูเขาน้ำตกลำน้ำใสๆ รวมไปถึงวิวและบรรยากาศสวยๆ ที่น่ามาสัมผัสเลยใช่ไหมครับ หากกำลังหาแผนท่องเที่ยวในภาคเหนือ ที่อยากอยู่ท่ามกลางโอบกอดของหุบเขาและธรรมชาติ ได้มาสูดโอโซนชั้นดีชาร์จแบตกลับไปกันเต็มๆ แนะนำหมู่บ้านสะปัน อำเภอบ่อเกลือ จังหวัดน่าน เป็นอีกหนึ่งหมู่บ้านที่น่ามาสัมผัสครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเที่ยวไทยกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา